ราศีกันย์ครับ สมบูรณ์พูนสุข ราศีกันย์เดือนมีนาคมนี้สมบูรณ์พูนสุขอย่างไรไปดูกันฝากกด subscribe กดไลค์คอมเมนต์ด้วยนะ สมบูรณ์พูนสุขเพราะไพ่ใบแรก The Empress ครับผม รู้สึกว่าช่วงนี้ท่านจะแบบ ชอบกินนะ อุดมสมบูรณ์มาก มีทั้ง คือกินตามใจตัวเองไง Devil ขึ้นมาอีกนะ คือตามใจอยากเลย มีอะไรก็กินนะ จัดหนักๆไปเลย เก้าถ้วยมารองรับด้วย สมบูรณ์ขนาดไหนคิดดูระวังน้ำหนักตัวด้วยเด้อ ชาวราศีกันย์นะครับผม ส่วนในเรื่องของความเขาเรียกว่าไงอ่ะ คือช่วงนี้สบายๆแล้วดูเหมือนเป็นแบบ ออร่าจับนะ คือแบบเหมือนอ้วนแก้มแบบเขาเรียกว่าแก้มแบบแก้มยุ้ยแก้มน่ารักอะไรอย่างเงี้ยสบายๆนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่เป็นเจ้าของกิจการเนี่ยผมบอกเลยว่า งานจะดีขึ้นมาก แปดไม้เท้าแล้วมีมีโอกาสดีๆเข้ามาหาท่านเยอะนะ เขาเรียกโอกาสหลายๆอย่างนะครับ ถ้าคว้าอะไรได้ไว้คว้าไว้ก่อนนะครับผม แล้วต้องอีกเรื่องนึงคืออย่าไปคิดมากครับ ยังเห็นดีแฮงแมนอยู่เลยนะครับ หมายถึงว่าท่านมีเรื่องไม่สบายใจและคิดมากนะครับ ไม่รู้จะระบายให้ใครฟังดี อันนี้นะครับ แต่ว่าแนะนำว่าคนที่บ้านก็ช่วยได้หรือ คนที่ไม่ค่อยสนิทกันแต่ว่าแบบมีมีคนมีเพื่อนสนิทท่านแหละเก็บความลับไว้ใจได้ ระบายไปซะคือหมายถึงคุยพูดคุยกันได้นะครับ ดีกว่าเก็บไว้คนเดียวนะปรึกษา อะไรก็ได้หรือว่าเดี๋ยวนี้ทางเลือกก็เยอะแยะจิตแพทย์จิตแพทย์ช่วยบำบัดได้หรือหมอดูก็ได้เนี่ยอย่างผมก็ได้นะฝากด้วยขายของหน่อย นะครับผม การงานมีความเปลี่ยนแปลงที่ดีนะครับเกิดขึ้นนะครับ อะไรที่ไม่ชัดเจนเดือนนี้จะไม่มีนะครับจะชัดเจนขึ้นจะเคลียร์ยิ่งขึ้นใครตกงานก็จะได้งานนะครับผมส่วนใครที่อยากให้กิจการขยับขยายเรียกว่ามาขยับขยายแล้วแต่เรื่องเงินอาจจะไม่เด่นซะหน่อยแต่เด่นเรื่องงานก็คือใช้คำว่าโคตรเหนื่อยเลยแต่ผลตอบแทนอาจจะยังไม่ได้ค่อยคุ้มค่าแต่ว่ามันก็มาเรื่อยๆมีความสมบูรณ์พูนสุขคือเรื่องร้ายๆต่างๆจากปีที่แล้วหรือจากสองเดือนที่แล้วมันหายไปแล้วครับเดือนมีนาคมนี้ท่านรู้สึกจะเสียปีกได้ดีขึ้นนะครับสำหรับคนโสด คนโสดต้องบอกก่อนคนโสดเดือนนี้ระวังรักซ้อนไปซ้อนเขาหมายถึงว่าไปคุยกับเขาโดยไม่ได้ตั้งใจอย่างเงี้ยเพราะเขาอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วหรือเจอคนที่ไม่จริงใจวางเจาะเจาะอะไรเขาเรียกเจาะไข่แดงเจาะอะไรของเราเนี่ยแหละหวังมาแบบ วันไนท์สแตนด์หรือสัมพันธ์แค่ชั่วคราวอันนี้ต้องระวังนะครับผมถ้าไม่อยากจะเป็นอย่างนั้นก็อย่าแต่ถ้าอยากเป็นอย่างนั้นก็เชิญสบายสบายสลาดาประมาณนั้นนะครับก็จะเจอผู้ใหญ่ใจดีเข้ายื่นมือมาช่วยเหลือด้วย King of Cup ครับมันแปลว่าผู้ใหญ่ใจดีแปลว่าผู้ใหญ่ ที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือแต่ผมเห็นแล้วไพ่มันเชื่อมกันคือจุดประสงค์เนี่ย ก็หวังในตัวเราเหมือนกันไอ้ต้องดีๆนะคุณผู้หญิงชาวราศีกันย์หรือใครก็แล้วแต่นะครับผม ต่อไปในเรื่องการงานส่วนมากก็คือมีงานเข้ามาให้ทำเยอะนะครับ งานสองจ็อบสามจ็อบงานกี่จ็อบก็แล้วแต่คุณทำไหวคุณทำไปเลยอย่างที่ผมบอกมีงานเข้ามาทดสอบฝีมือฝีไม้ลายมือแล้วท่านจะตอบแทนได้ดีด้วยคือทำได้ดีด้วยนะครับแล้วรายได้มาจากทางไกลด้วยใครที่เป็นเซลล์อย่างที่ผมบอกใครที่ขายอาหารขายอะไรเกี่ยวกับเด็กนะครับหรือขายอะไรที่มันอยู่ในมหาลัยหรือเกี่ยวกับคนแบบเด็กขายอะไรหน้าโรงเรียนอะไรเงี้ยจะทำรายได้ได้ดีมากคือแล้วก็เรื่องการเกษตรด้วยเข้ามาครับ ใครที่ทำสวนทำไร่นาสวนเนี่ยน้ำจะเดินดีมากในเดือนมีนาผลผลิตจะงอกงามมากอันนี้สบายใจได้เลยนะครับแต่เรื่องของเกี่ยวกับบ้านเอกสารใครทำอะไรที่เกี่ยวกับบ้านเอกสารสัญญาเกี่ยวกับบ้านนะครับผมตรวจสอบดีๆครับใครจะกู้มีสิทธิ์กู้ได้ใครจะ คือเดี๋ยวนี้ไม่ได้กู้ใครจะเอาบ้านไปจำนองจำนำหรือว่าเอาไปเข้าไฟแนนซ์เพื่อจะเอาเงินมาหมุนใช้สามารถทำได้แต่ต้องตรวจสอบเอกสารหลักฐานทางกฎหมายดีๆหรือใครมีข้อพิพาทเกี่ยวกับเรื่องบ้านที่บ้านก็จะชนะสำเร็จนะครับผม อ่าแต่เดือนนี้อาจจะเนี่ยนะครับเรื่องเงินต้องระวังนิดนึงท่านอาจจะแบบว่าอ่ามาถึงบางคนเอาเงินเก็บมาใช้นะครับบางคนก็อาจจะประหยัดไม่ได้อาจจะเก็บตังค์ไม่ได้เดือนนี้ต้องเว้นไว้สักเดือนนะคือพยายามกระเบียดกระเสียนสักนิดนึงในการใช้เงินนะครับผมช่วงนี้โดดเด่นเรื่องการกินอย่างเดียวผมเห็นเลย <laughs> สำหรับเรื่องราชการใครที่จะสอบราชการนี่ผมเห็นสองใบนี้ Justice กับ King of Swords เป็นไปได้ครับราชการตำรวจทหารหรือราชการเทศบาลอะไรก็แล้วแต่ทำได้ครับผมสามารถสอบได้นะครับผมอีกใบหนึ่งที่ยังเห็นอยู่ครับคือ ว่างๆไปทำบุญกับเกี่ยวคนตายบ้างนะครับเกี่ยวกับ คนตายหรือบางคนที่เคยอันนี้ขออนุญาตนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับคนที่เคยทำแท้งคนที่เคยแบบเหมือนท้องและแท้งเนี่ยแนะนำให้ไปทำบุญให้ลูกจริงๆต้องทำตลอดนะนะครับห้ามหยุดนะครับหรือบริจาคโลงศพเขาเดลิเวลขึ้นโลงศพ ไปลงพวกโลงศพพวกบริจาคให้ศพไร้ยงไร้ญาติอะไรเงี้ยก็จะดีมากนะครับวัดหัวลำโพงแนะนำถ้าคุณอยู่กรุงเทพถ้าคนอื่นก็ไปตามเขาเรียกว่าพวกพวกอะไรนะพวกศาลเจ้าจีนจะมีมูลนิธิที่เป็นจีนอยู่ทำบุญลงศพศพไร้ญาติหรือเป็นวัดไทยก็ได้นะครับผม ต้องระวังเรื่องความลังเลของท่านให้ดีการตัดสินใจของท่านแม้เดือนเนี้ย ความลังเลจะเข้ามาประคับคือเข้ามาประกบตัวท่านจะทำให้ท่านรู้สึกอ่อนไหวครับพอดี Empress ขึ้นมันแปลว่าความอ่อนไหวบางทีท่านอาจจะไม่รอบคอบได้อันนี้ต้องระมัดระวังให้ดีๆนะครับส่วนใครที่มีลูกชาวราศีกันย์ The Fool ขึ้นอาจจะน้องอาจจะเกเรสักนิดนึงอาจจะแบบตามสไตล์วัยรุ่นนะ no fear ไม่กลัวอะไรเงี้ยอาจจะต้องตักเตือนนิดนึงหรือบางคนมีเกณฑ์ไปเดินทางเที่ยวต้องท่องเที่ยวต่างจังหวัดกับครอบครัวครับอันนี้เป็นสิ่งที่ดีเพื่อไปกระชับความสัมพันธ์นะครับแต่ผมมองแล้วว่าไปทางแบบแถวแถวใต้ดีกว่าเนาะช่วงมีนาคมนะแถวใต้ก็จะดีมากนะครับผม The Temperance ขึ้นการเดินทางแต่ต้องระวังนะอุบัติเหตุระวังเครื่องก็ระวังเรื่องรถเสียนิดๆหน่อยๆนะครับแต่เก้าถ้วยมันขึ้นรองรับเนี่ยไม่มีอะไรหรอกมันแค่ปัญหาที่กัดกัดตุ้มใจเฉยๆบอกใครไม่ได้เฉยๆ นะครับผม สำหรับคนโสดอย่างที่ผมบอกคืออาจจะมี เด็กๆเข้ามาชอบหรือก็มีผู้ใหญ่นะครับเนี่ยแบ่งเป็นเด็กกับผู้ใหญ่เลยนะคือสองคู่เลยนะแต่ปัจจุบันส่งด้วยกันคือหวังเจาะหวังเจาะหวังเจาะนะครับสำหรับใครที่มีแฟนแล้วระวังอารมณ์หงุดหงิดจะทำให้ทะเลาะกันนะครับ The Devil นะครับ ระวังอารมณ์หงุดหงิดแล้วระวังอารมณ์หึงด้วยนะครับของทั้งฝ่ายชายฝ่ายหญิงชาวราศีกันย์นะครับบางทีไม่มีอะไรแต่หึงนะครับตีโพยตีพายเป็นเรื่องทะเลาะกันได้เลยชาวราศีกันย์นี้คือความเปราะบางมากในชีวิตนะครับถ้าตัดเรื่องนี้ออกได้ชีวิตสุขสบายครับตัดได้ความเครียดไม่มีเลย The Hanged Man ขึ้นมาระวังสุขภาพเรื่องไมเกรนเรื่องมดลูกนะครับผมแล้วระวังเรื่องน้ำหนักตัวเกินด้วยชาวราศีกันย์ฝากไว้แค่นี้นะหกนาทีสั้นๆแต่ว่าผมว่าความสมบูรณ์พูนสุขมีแน่นอนในเดือนมีนาคมนี้ครับเพราะดูแล้วมันสมบูรณ์มันอิ่มนะครับผมการงานก็โอเคอ่ะอาจจะเรื่องการเงินอาจจะยังไม่ได้ฟื้นคืนชีพมากแต่ยังดีขึ้นนะครับผมแล้วเรื่องของเขาเรียกว่าความสุขในหัวใจผมว่าน่าจะเต็มแน่นอนสำหรับคนโสดด้วยและคนมีแฟนคนมีแฟนเตือนไว้นิดนึงก็คือเรื่องนี้แหละอย่าหงุดหงิดอย่าทะเลาะกัน อย่าเห็นแบบ เป็นสงครามกันเนาะ ประคับประคองกันนะครับผมหรือว่าทำความเข้าใจกันให้ดีนะครับผมแค่นี้แหละ ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยครับ